เรามี70ล้านคนใช่ไหม และมีประชากรที่มีอินเทอร์เน็ตเล่นกันเนี่ยอยู่54ล้าน user ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า TikTok สีอะไร54ล้าน user เยอะไหมถ้าไม่เยอะ ประเทศไทยมี70ล้านคนจะเล่นกันเกือบทุกคนแล้วนะ ที่เล่นไม่ได้อาจจะเป็นเด็กเล็กๆเด็กประมาณ 2-3 ขวบนั่นแหละไม่มีมือถือเล่นอ่ะ เล่นไม่เป็น เดี๋ยวนี้เด็ก หลานผมนี่4 ขวบเล่นมือถือแล้ว <laughs> ก็คือ1 user แล้วใช่ไหม4 ขวบนี่ก็เรื่อง user และคนแก่อายุ เมื่อวานยังไปงานขาวดำอ่ะอายุเกือบจะ70แล้วยังเล่นมือถืออยู่อ่ะ เนี่ยเอาว่าอายุตั้ง5 ขวบถึง70อ่ะ มีคนเล่นมือถือ54ล้าน user เยอะไหมประเทศไทยเราอ่ะ คนไทยมี70ล้านคนอ่ะเล่นกันเกือบทุกคนนะ <laughs> แล้ว เราเอาเด็กกับคนชราเอาอยู่ระหว่างอายุประมาณ20แล้วกัน18นะ18ถึงประมาณสัก60ประมาณ35ล้าน user เยอะไหมฮะเยอะ <laughs> เยอะ มันก็เหมือนนี้ มันก็จะมีกลุ่มเนี่ย ดวงดีกับดวงไม่ดีอยู่ด้วยกันเนี่ย <laughs> คือ ดวงไม่ดีก็คือ เงินไหลไปหาดวงคนที่ดวงดีคนดวงดีก็รับเงินเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ดวงไม่ดีก็เป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม เหมือนที 5 เบเกอร์ที่ผมคุยไป เนาะมีคำถามไหมแล้วอย่างไรล่ะ เราถึงจะดวงดีเราถึงจะโชคดี ให้เหมือนคนกลุ่ม 5% นี่ เขาเป็นคนกลุ่ม 5% นี่คนกลุ่มที่ 95% นี่กลุ่ม9กลุ่มเนี่ย เขาโชคดีทุกปี ดวงดีทุกปี เขาเป็นคนที่ดวงดีโชคดีตลอด เอาว่า ตายไปเลยก็ยังตายไปยังมีดวงดีอยู่ <laughs> ยังมีความโชคดีอยู่ เห็นภาพนี้ฮะ ทำไมคนหลังนี้ส่วนใหญ่แล้วดวงไม่ดีโชคไม่ดีแล้วคนฝั่งนี้ทำไมถึงดวงดีถึงโชคดี ให้ไหม คำถามที่สองคือ แล้วมันทำไมฝั่งนี้มันดวงดีดวงดีทุกปีเลย <laughs> ชาวบ้านเดือดร้อน ปิดล็อกดาวน์กัน ออกไปกินที่ไหนไม่ได้ก็สั่งแก๊ปมากินที่บ้าน กินแบบหรูๆเลยนะยังกินหรูได้อยู่นะ เจอวิกฤตโควิด ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้เขาไม่ให้ไปก็ไม่เป็นไรไม่ไป ก็ถือว่าพักผ่อนปีนี้พักผ่อนอยู่บ้านพักผ่อน ช่วงไหนเขาประเทศไหนเขาเปิดเขาก็เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ไม่สนใจ <laughs> จริงๆนะฮะ แมสที่ปิดในเนี่ย ที่ต่างประเทศเขาไม่ใช้กันแล้วเลิกใช้กันแล้ว มีบ้านเรายังใส่แมสกันอยู่นะ ยังใส่แมสกันอยู่ ที่ต่างประเทศเขาไม่ใส่แมสกันแล้ว การใส่แมสทำให้เกิดการลด ปริมาณออกซิเจนเข้าในปอดน้อยลง เราไปดูด คาร์บอนไดออกไซด์เข้าในปอดมากขึ้น <laughs> เพราะไงหายใจเข้าหายใจออกเจออันนี้มันคาร์บอนไดออกไซด์หายใจออกมันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปไหนไม่ได้ก็สูดเข้าไปใหม่เหมือนเดิม นะ ไปดูฝรั่งเขาไม่ใช้กันแล้ว <laughs> อยู่ในภาวะปกติ แต่เป็นไงบ้านเราเป็นเรื่องของการตระหนกเนาะความเข้าใจเรื่องของปริมาณคือร่างกายเราต้องการออกซิเจนต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์ นะฮะหายใจออกนี่คาร์บอนไดออกมานะหายใจเข้าต้องเอาออกซิเจน การไหลเวียนของระบบออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์มีการผิดปกติปริมาณที่ผิดปกติ ออกซิเจนต้องการ เยอะ และดันเอาคาร์บอนไดเข้าไปอีกนี่ ก็เกิดยังไงร่างกายเกิด เป็นครับ ผิดภาวะปกติ ชื่ออ้อนนะฮะสวัสดีครับชื่ออ้อนจะรักตัวเองได้ มาดูเรื่องของความโชคดี ทำไมถึงคนเหล่านี้ถึงโชคดีดวงดี ทุกปีเลยไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นดวงดีตลอด <laughs> ไอ้ฝั่งนี้มันดวงดีเดี๋ยวก็ดวงไม่ดีดวงดีดวงไม่ดีดวงดีดวงไม่ดีอยู่นั่นแหละ จะไปแก้เคล็ดแก้ดวงเดี๋ยวก็เจอวิกฤตเข้ามาอีกดวงไม่ดี พอถึงนี้ก็รวยพอรวยปุ๊บก็เขาเรียกว่าดวงดี กลับมาเจอวิกฤตอีกก็ดวงไม่ดีมันหมุนเวียนอยู่เนี่ยดวงดีดวงไม่ดีดวงดีไม่ดีโชคดีกับโชคไม่ดีโชคดีกับโชคไม่ดีวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ แล้วฝั่งนี้เป็นไงฮะ ดวงดีทุกตลอดเลย เห็นยังครับ เคล็ดลับของความโชคดีที่ผมให้ไขความลับกับท่านคือวันนี้คืออะไรครับ ต้องรีบย้ายมาอยู่ฝั่งนี้โดยด่วนเลยเนี่ย 3-5 ปีอ่ะ ต้องย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ด่วนๆ แล้วท่านจะดวงดี ท่านลองไปถามกลุ่มนี่ดิกลุ่มใครอ่ะที่เป็นใหญ่ๆเจ้าสัวนะ เจ้าสัวเคยดวงไม่ดีมั้ยไหมดวงดีทุกปีเลยนะเจ้าสัวเรา ไปดูดิเจ้าสัวในประเทศไทย10 ท่านอ่ะท่านดู ความร่ำรวยเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยมีแล้วปีใหม่จะออกแล้วท่านรวยขึ้นจากปีที่แล้วเท่าไหร่มีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นนะฝั่งเนี้ย เห็นไหม ปีแล้วมีสินทรัพย์ asset อยู่400,000 ล้านเดี๋ยวปีนี้ขึ้นไปเท่าไหร่500,000 ล้านมีแต่รวยขึ้นนะฝั่งนี้มีรวยขึ้น ไม่มีลงนะมีลง ถึง จะลงจาก500,000หรือ400,000ท่านก็ยังมี400,000 ล้านอยู่จริงไหม500,000 ล้านอะไรเขาอะนะ ปีนี้ขึ้น500,000นี่ไหมปีแล้ว รวยกว่าปีที่แล้วอีก ถึงท่านจะจนลงไปแสนล้านท่านก็ยังเหลือ400,000 ล้านก็ถือว่ายังรวยอยู่เห็นไหมคนฝั่งนี้เขารวยเขามีแต่ความโชคดีตลอด หรือนักลงทุน ไปถามท่าน มีแต่โชคดีทั้งนั้น <laughs> ครับเรื่องนี้ เริ่มต้นก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยไปก่อน ก็เหมือนเราเนี่ยเหมือนเราอยู่ฝั่งนี้แหละแต่เขาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ เขาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ เขาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ เขาเลยโชคดี ดวงดีทุกปีทุกปี ไม่พอยังส่งต่อให้ลูกอีกนะ ให้ลูกให้หลาน <laughs> ทางกันดวงดีทั้งตระกูลอ่ะ วันนี้ก็ชื่ออ่อนชื่ออ่อน คุณปูทักทายคุณชื่ออ่อนเนาะ นี่คือเคล็ดลับเนาะเห็นท่านเนี่ย ผมบอกเคล็ดลับให้ท่านเรียบร้อยนะเห็นเรื่อง อย่างไรถึงจะโชคดีท่านย้ายไปนะฮะ3-5 ปีฮะ และผม ทำนายให้ท่านได้เลย เป็น ทำนายให้ท่านได้เลยนะไม่ต้องไปดูที่ไหนเนี่ยผมจะทำนายให้ท่านได้เลยเมื่อไหร่ท่านย้ายมาใน 3-5 ปี ท่านจะโชคดี ตลอดไปเลย ท่านย้ายมาเมื่อไหร่ท่านจะโชคดีตลอดไปเลย ไม่ต้องไปแก้ดวงดูเคล็ดดวงอะไรแล้วฮะ การลงมือทำของท่านปีใหม่เนี่ยนะ เริ่มเลย สตาร์ทเลยฮะ <laughs> start again day one ของท่านเมื่อไหร่เอาวันนั้นแหละฮะนับไป3 ปี 5 ปีตั้งใจ ใส่ความพยายามแบบ 100% มีแบบ ไม่ยอมแพ้ ในการลงมือทำเนาะอย่างเดียวฮะ เคล็ดลับมีเท่านี้ฮะหมดละ ท่านจะโชคดีทุกเดือน นะ นั่นท่านก็จะไปปฏิบัติธรรมไปบริจาคไปทำบุญก็ทำของท่านเต็มที่เลย แบบไร้กังวลเนาะ วันนี้จะไปทำบุญวัดไหนเอาไปของท่านนะ ไม่ต้องไปแบบไปแก้บนแก้บุญอะไรไม่ต้องไปแล้วนะ ไปทำบุญแบบอะไรเด็กกำพร้า หรือไปอะไรเด็กที่ อะไรเนี่ยโรงเรียนไหนที่อะไรบริจาคเลย ให้การกุศลอะไรเงี้ย ไปอย่างนี้นะ แล้วเราจะไปแบบไหนล่ะ นะ เราจะต้องไปแบบไม่ขอแล้วไปแบบให้ บางท่านไปทำบุญยังต้องไปขออีก <laughs> ขอพรไม่ต้องไปขอพรนะ ไปคือไปให้พรอย่างเดียวฮะเนี่ย นะปีใหม่ถ้าว่าไปขอพรไม่ต้องไปขอแล้วให้พรแล้ว ต้องอยู่ในสถานะที่ให้พรแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปขอให้พร ให้พร นะ